ภาพบรรยา ภาพบรรยากาศสถานการณ์เมื่อคืน ฝนตกหนัก น้ำเข้าเต็นท์
ตกอีกแล้วจ้า
มื้อนี้น่าจะได้แข่งฝนอีกอยู่มื้อนี้ก็แข่งฝนเงียบๆเงียบๆอยู่ ฝนตกเมื่อคืน บางองค์เพิ่นก็ หุบเต็นท์หนีไปนอนบน หุบเต็นท์ขึ้นไปศาลาซิมพุ่น ไปซิมก็มีเนาะ เออ
ยัก
เปียกเบิด ส่วนเต็นท์ของครูบากับซุ่มๆนิดนึง มันเข้าน้ำปวกกัด มันปวกบ่กัดก็คือสิบ่เข้าดอก นี่ก็ ปวกกันอย่างหนัก บางองค์เพิ่นก็เต้นซอดเนาะบางองค์ก็ ไปนอนเทิงศาลา บรรยากาศ เปียก องค์ก็นอนแช่น้ำก็มีนะฝนตกเมื่อคืน อันนี้ก็เปียกอันนี้ก็เปียกเบิด อืม พ่อแม่ครูบาอาจารย์นอนเมื่อคืนนี่เต็นท์เปียกเบิดอันนั้นก็เด้อันนี้ก็ กันฝนอย่างหนักอันนี้ก็ ซุ่มๆนิดนึงเนาะ อืม นี่ก็ผ้าปกอย่างหนักอันนี้ก็ <coughs> ส่วนของครูบาก็เปียกคือกันเมื่อคืนนี่ก็ เปียกเบิด มื้อนี้คาดว่าจะได้แบกเต็นท์หนักมื้อนี้ อืม เต็นท์หนัก เปียก เนี่ยบ่ซึมบ่เขาหน่อย เต็นท์บ่หัวบ่ หัวบ่อ๋อหัวกันเนาะ สไตล์เดียวกันเฮา สไตล์กันเดียวกัน ของเขาน้อยก็แม่นปวกมันไปกัดสองหัวสามหัวบ่ได้เอาสกอตติดไว้ ขนาดสกอตติดก็เออก็คือสินอนนั่น บ่นอนเนาะ คือสิบ่เปียกปานใด เออ อ้าวขอจบข่าวเท่านี้ <laughs>